อันนี้ไง อันนี้ไงมาสี่คนเนี่ย อ่ะปิ๋มเอาเหรอ อ่าเนี่ยนี่มาดิมาดิกด
เมื่อกี้ดีกว่าเดิมเพราะว่าพี่ผิดพลาดมันหยอด
อ่า ครับ
พอมันหยุดหยอดมันก็ลงเลยพี่
อืม
ถ้าพี่ไม่เผลอพี่ก็ต้องเซฟตลอดเลย
อืม
ใช่ไหมพี่
ได้ครับ
ที่ผมบอกพี่อะ ได้เซฟตลอดพอพี่มีหยอดข้างใน มันก็จะเปลี่ยนทาง
ตีลาวเว้ยตีลาวเว้ยวันนี้
ตอนนี้พี่มันหัดด้วย ผมปวดแขน พี่มุดเขาแรงเยอะ
ตีเขาตีหลายเกมติดนะ
เขาแรงเยอะจังหวะที่เขายกข้าม
ใช่ ถึงหลังเลยสะบัดสะบัดทีเดียว
เวลาพี่สะบัดอะ ลูกพี่ลูกเซฟพี่อะมันเดินทางช้าเพราะว่าพี่ยก หน้าไม้เปิดมากเกินไป
ไม้งอนี่ อ๋อ
พี่ต้องให้มันปิดไปข้างหน้า ส่งแรงไปข้างหน้าด้วยเพราะว่าพี่จังหวะพี่เซฟพี่ยกขึ้นฟ้าอย่างเดียว
วิ่งช้าเนี่ย
ลูกมันวิ่งช้า
อืม
พี่เห็นพี่มุดเขาเซฟมา
พุ่ง
ลูกพุ่ง
เออ
แล้วตอนที่พี่เซฟอะพี่เปิดมือมันโดนมือ
อ๋อ
พี่มุดจริงๆมันโดนแค่มันแค่
ถ้าเกิดเราสัมผัสลูกช้าเกินไปลูกมันย้อยมาข้างหลังแล้วอะ
ใช่ใช่ ถ้าพี่ตีอยู่ข้างหน้าตัวพี่อะลูกมันพี่จะมี speed
มันก้าวขาช้าไปเลยเหนื่อย
แต่ดีอยู่พี่เกมเมื่อกี้เล่นดี
2-4 2-4 2-4เดียวนิดเดียว
เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย
เดียว
บางทีผมเปลี่ยนประเภทไม้ก็ไม้ไวตี
ตีง่ายกว่า
ไม้ออกการอ่อนพี่ลองจับ ก้านอ่อนไว พี่ลองโบกโบกอยู่มันไวไม้ speed ไว
แต่ก็ยังหนักกว่านะหนักกว่าไม้ผม
ไม่ มันหนักเพราะมันเป็น3U พี่
อ๋อชอบไม้หนักใช่ไหม
ไม่ผมเอา3U มาเพราะผมตี 4U มันโหยงไม่แข็ง
อ๋อคือตีแต่3U อย่างเดียว
ตี 3U ผสมกันใน 4U แล้วแต่ไม้อะอันนี้มันหัวมันเบาผมเลยตี 3U ถ้าเป็นไม้บุกผมตีสี่
อย่างนี้เรียกว่าก้านแข็งใช่ไหม
ก้านกลาง
ก้าน มันของไม้มันไม่ค่อยสะบัดเลยอ่ะ
ผมว่ามันสะบัดนะพี่
เนี่ยสะบัดเหรอ
เนี่ย สะบัดเยอะเลย มันสะบัดเนี่ยมัน ข้อมือเนี่ย ผมว่าสะบัดเยอะเลย
อ๋ออ่อนมันก็ไม่แข็งมาก
มันจะแข็ง
อืม
ถ้าแข่งมันต้องพวกโยเน็กแข่ง ผมไม่ตี
อันนี้ไม่ใช่โยเน็กเหรอ
นี่
อ๋อลีหมิง
มีเหมือนก้านนี่ รูละไก่ใหญ่ด้วยตีสบาย ดี
มันทำไมมันช่วยให้อะไร
มันรูใหญ่มันก็ลูกตีแล้วเด้งเลยลูกไปลูก
อ๋อ
ออกแรงน้อยแต่ลูกไปไกล ถ้ารูตะไก่ เล็กๆอ่ะ ตกแม่น
รูใหญ่ๆ ใช่ป่ะอย่างเงี้ย
ตีสบายอันเนี้ยแอโรเจล
อ่า เอออันนี้ตีดี
แอโรเจลบอลล็อกใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ตี ตาไก่ใหญ่ตีสบายเลยพี่ ไปลองไปดูพวกโยนิกอะตาไก่แม่งเล็กตีแม่งไม่ไป เดี๋ยวนี้มันมียิมปิงปองมาเปิดตรงเนี่ยพี่ตรงข้ามเซ็นทรัลพระราม 3ที่มันเป็นปั๊มบางจาก ข้างในมียิมปิงปองมาเปิดแล้ว
เคยไปตีป่ะ
ไม่เคย ผมตียิมปิงปองที่ผมตีเคยตีก็มีใต้สะพานตากสิน แล้วก็ ไอ้กรุงเทพธน
มหาลัยเหรอ
มหาลัยกรุงเทพธนมันเป็นศูนย์ซ้อมทีมชาติผมตีแล้วก็ ไทยญี่ปุ่น สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น แล้วก็กกทที่รามคำแหง ส่วนยิมเอกชนไม่เคยตีเลย ไม่เคยตีเลย อยากตียิมเอกชน เคยไปตีที่บางมดทีนึงแต่ว่าคนแม่งนิสัยไม่ค่อยดีผมไม่ไปตี
ทำไมอ่ะ
ไอ้มันจะมีสวนคนตรงบางมดอะ ที่มันเป็นของราชการอะสวนคนผมไปตีเขาบอกไอ้หนุ่มที่เนี่ยเขาตีมีติดปลายนวมนะมาตีเล่นๆนะไปตีที่อื่นเลย
อ๋อ พวกเจ้าถิ่น
เออผมกดไป4,000 บาทอะ ผมกดตังค์มา4,000 บาทอะแม่งไม่ให้ผมสักบาทเลย
อ้าว
ผมเล่นแม่งจน3 ทุ่มแม่งไม่ยังชวนผมเล่นต่ออีกผมว่าผมกลับแล้ว เกมไอ้หนุ่มให้น้าแก้มือให้
อ๋อเขาแบบว่ามั่นใจว่าเหนือกว่าอย่างเงี้ย
แล้วแม่งก็เห็นมือผม
ไม่เคยเห็นมือ
เออผมก็นายเห็นผมก็ตีเลี้ยง
อ่อยๆหน่อยตอนแรก
ตีเลี้ยงตีเลี้ยง ก็เวลาเขาตบมาเนี่ยผมตี basic ใส่ไงผมไม่ได้แบบเล่นแบบทีมชาติที่แบบหมุน spin นะ คือเขาตีมาผมตี basic ธรรมดา
เหมือนกับซ้อม
เออเขาก็นึกว่าผมตีไม่ค่อยเป็นนะ ผมตี basic อย่างเดียวเลยพี่
แล้วชนะแบบสูสีแบบให้เขาลุ้นหน่อย
เปิดเสิร์ฟตีเสิร์ฟ ก็ให้เขาได้7 แต้ม8 แต้ม6 แต้ม8
อ่า
แต้ม
เขาก็นึกว่ามีโอกาส
แต่ว่าผมไม่ได้ตีแบบว่าจริงๆจังๆนะแบบว่าตีแบบ basic อะเบิกแบบ basic คือเขาตบมาผมก็ตี
<laughs> อ่าอ่า
basic จนแบบเขานึกว่าเราตีแบบไม่ได้เลยอะไรเงี้ยตีแบบ basic อย่างเดียวเหมือนแบบเราฟุกอะ
เกมละพัน
เกมละ500อะผมเล่นมา8-9 เกม
ไม่ยอมให้กลับบ้านเลย
มันดื้อพี่พวกเนี้ย เขาแบบชอบชวนปิดไตเนมพี่
อืม
ใช่ไหมผู้ใหญ่อะชอบเป็นอย่างนี้
อ๋อ
40-50อะ แต่ว่าเขาเป็นประเภทที่ตีเก่งจากการตีอะไม่ได้ตีเก่งจากการเรียนเขาไม่มีทิศทางพี่เขาตบแรงกว่าผม
ก็เหมือนอย่างเงี้ยไม่มี basic เนี่ย
คือเขาตบแรงอะตบจากตรงกลางผมรับสบายผมก็เปิดไหล่ตี basic เขาตบมาผมก็ตี
เกมแล้วเหรอ
ตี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 
ได้เกมป่ะครับ
หมดแล้ว
เจ็บไป 159
นี่หมดเวลาแล้วเหรอ
3 นาที
3 นาทีหมดแล้ว
เดี๋ยวเหมาเลยทีเดียว เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยแต่ก็ได้อยู่